สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำชีสบอลนะคะ ทำยังไงให้ชีสไม่ทะลุออกมาค่ะ เหลืองแบบนี้เลยนะคะ สวยๆค่ะ เป็นลูกสวย ทอดยังไงให้ไม่ระเบิดนะคะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำชีสบอลนะคะ ก็จะมีมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใครจะใช้เป็นแผ่นหรือว่าเป็นก้อนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เกล็ดขนมปังหรือขนมปังป่นค่ะ ไข่ไก่แล้วก็มันฝรั่งค่ะ สูตรนี้เราจะใช้มันฝรั่งห่อก่อนนะคะ ก็หั่นมันปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกให้เกลี้ยงนำไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ จากนั้นเราจะนำไปต้มให้นิ่มค่ะ ตั้งหม้อน้ำพอเดือดนะคะ นำมันฝรั่งที่เราหั่นไว้ค่ะ ลงไปต้มนะคะ ต้มให้สุกนิ่มดีค่ะ ต้มบางประมาณสิบนาทีนะคะ ก็มันของเราก็สุกนิ่มดีแล้วค่ะ จากนั้นปิดเตา ตักออกค่ะ แล้วก็นำไปบดนะคะ ตอนที่ยังร้อนๆอยู่จะได้บดง่ายค่ะ จากนั้นก็ใช้ส้อมค่ะ แข็งๆหน่อย บดมันฝรั่งนะคะ ให้ละเอียดดี หรือใครจะนำไปตำในครกก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ พอบดมันละเอียดดีค่ะ จากนั้นเราจะใส่เกลือป่นเพิ่มความนัวเพิ่มรสชาติไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ บดให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ พอเข้ากันดีจากนั้นก็พักไว้ให้เย็นสักหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นกันค่ะ ระหว่างรอมันเย็นนะคะ เย็นตัว มอสซาเรลล่าชีสค่ะ ใครจะใช้แบบแผ่นหรือว่าแบบเป็นก้อนแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัดแบ่งค่ะ เป็นก้อนเล็กใหญ่ตามชอบนะคะ ก็จะได้ก้อนสี่เหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นไข่ไก่ค่ะ ตีให้แตกดีนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่ในการชุบค่ะ พักไว้ค่ะ พอมันฝรั่งของเรา เริ่มเย็นตัวลงนะคะ จากนั้นเราจะนำ มาปั้น หุ้มชีสนะคะ เคล็ดลับทำให้ชีสไม่ ไม่ทะลุ เวลาเรานำไปทอดนะคะ ใครจะทำ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตามชอบค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พักไว้ค่ะ อีกทีนะคะ มันฝรั่งค่ะ แล้วก็ชีสที่เราหั่นไว้ค่ะ นำมาหุ้ม หุ้มให้มิดดีนะคะ มันฝรั่งจะเป็นตัวหุ้มไม่ให้ชีสทะลุเวลาเรานำไปทอดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ชีสของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ หุ้มนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีด้วยนะคะ เมื่อกี้พันลืมบอกเนาะ ก่อนอื่นค่ะ นำมันที่เราปั้นไว้คลุกแป้งสาลีค่ะ แล้วก็ นำไปจุ่มไข่ค่ะ ชุบแป้งสาลีอีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อให้แป้งเป็นตัวหุ้มนะคะ จะได้ไม่ทะลุค่ะ จากนั้นจุ่มไข่อีกทีนึงค่ะ แล้วก็นำมา คลุกเกล็ดขนมปังค่ะ จุ่มไข่อีกทีนึงค่ะ ใครจะชุบ สองถึงสาม รอบก็ได้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ชุบเกล็ดขนมปังสองรอบนะคะ อีกที่ค่ะ คลุกแป้ง แล้วก็ไข่ แล้วคลุกแป้งอีกทีนึงค่ะ เพื่อความชัวร์นะคะ แล้วก็ ไข่อีกทีนึงค่ะ ชีสจะได้ไม่รั่วนะคะ เวลาเรานำไปทอด จากนั้นขนมปังค่ะ เกล็ดขนมปังหรือขนมปังป่นได้นะคะ จากนั้นไข่อีกทีนึงค่ะ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะ ก็จะได้ค่ะ เดี๋ยวแพรขอตัวทำให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการทอดกันค่ะ ชีสบอลของเราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้ยี่สิบลูกพอดีเลยค่ะ ไข่แต่ไข่แพรเพิ่มนะคะ ไข่ตอนแรกสองฟองเพิ่มเป็นสี่ฟองนะคะ แล้วแต่ใครจะทำสองรอบหรือสามรอบ ถ้าเกิดชุบหลายรอบก็ใช้ไข่เยอะนะคะ ตามชอบตามสะดวกเลยค่ะ ต่อไปเราก็ไปตั้งกระทะน้ำมันเตรียมทอดชีสบอลของเราได้เลยค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนได้ที่เบาไฟเบาไฟลงเหลือไฟอ่อนนะคะ จะทอดด้วยไฟอ่อนจากนั้นนำชีสบอลลงไปทอดค่ะ ถ้าไฟแรงจะไหม้ได้แล้วก็ชีสจะทะลุได้นะคะ แต่ต้องตั้งกระทะให้ร้อนก่อนค่ะ กระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนค่อยเบาไฟลงนะคะ
แม่รถสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะแม่รถสวยไหม สวยไหมคะแม่รถต้องดู
ใครจะทอดสองรอบก็ได้ค่ะ แต่นี่เราใส่น้ำมันเยอะกระทะใหญ่ทอดรอบเดียวได้เลยค่ะ รอให้เซ็ตตัวก่อนค่อยคนค่ะ
ก็หนูไม่รู้ว่า
พอเริ่มเซ็ตตัวก็คนเบาๆค่ะ ทอดต่อจนสุกเหลืองกรอบได้ที่นะคะ หมั่นคนเรื่อยๆค่ะ จะได้สุกเหลืองพร้อมกันนะคะ ชีสยังไม่มีทะลุสักลูกเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้มันฝรั่งห่อแล้วก็ชุบไข่หลายรอบ ชีสจะทะลุออกมานะคะ สูตรนี้เด็ดสุดค่ะ ชีสไม่ทะลุแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องห่อให้ถูกวิธีห่อให้เป็นค่ะ ชุบไข่สักสองสามรอบนะคะ ชุบไข่กับเกล็ดขนมปังค่ะ พอชีสบอลของเรา ทอดสุกเหลืองกรอบได้ที่ตามที่ต้องการนะคะ สุกเหลืองตามที่ต้องการค่ะ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันนะคะ สังเกตดูได้เลยค่ะ ชีสไม่ทะลุสักลูกเลยนะคะ เหลืองสวยทุกลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ชีสบอลของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยค่ะ ทุกลูกเลยนะคะ สูตรนี้เด็ดค่ะ รับรองชีสไม่ทะลุแน่นอนค่ะ แล้วรสชาติอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันค่ะ นี่ชีสก็จะเยิ้มๆข้างในแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูค่ะ รับรองลูกๆชอบแน่นอนค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ